สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้อยสิเฮ็ด <coughs> ขนมฮังผึ้งหรือว่าวัฟเฟิลเนาะ ภาษาบ้านนี้สิเอิ้นวัฟเฟิล แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นขนมฮังผึ้งเนาะ อันนี้เป็นแป้งที่แม่น้อยสั่งมานะคะ สั่งมาโดยตรงสำหรับกินแล้วไม่อ้วน เรามาดูปริมาณตรงนี้กันก่อนค่ะ ตรงนี้จะมีโปรตีนอยู่ 9 กรัมนะคะ ไขมัน 8 แล้วก็น้ำมันไขมันจากอาหารนะคะ ไขมันจากอาหาร 1.6 ค่ะ คาร์โบไฮเดรตแค่ 0.4 แทบจะบ่มีนะคะ แทบจะบ่มีแป้งก็ว่าได้ เพราะว่าแค่ 0.4 เนาะ น้ำตาลบ่มี ไฟเบอร์ 50 ค่ะ เกลือ 1.2 โดยส่วนมากแล้ววัฟเฟิลหรือขนมรังผึ้งเมืองนอกเนี่ย บ่ว่าเฮาสิผสมแป้งเองหรือเฮาซื้อกินก็ซ่างนะคะ มันจะออกเค็มๆ นัวๆ หน่อยๆ จะบ่ออกหวานคือเมืองไทย เพราะว่าเขาเน้นกินกับแยมนะคะ หรือว่ากินกับน้ำเชื่อม พวกช็อกโกแลตต่างๆ เนาะ ในนี้วิธีเฮ็ดง่ายมาก เขาผสมทุกอย่างมาให้เฮาหมดแล้วนะคะ ถ้าแป้ง 100 กรัม เฮาก็จะเติมน้ำมันประมาณ 0.3 หรือ 0.4 DL นะคะ ถ้าบ่ใส่เป็นน้ำมันก็ใส่เป็นเนยก็ได้ค่ะ ถ้าบ่เอาน้ำมันก็เป็นเนยเนาะ แล้วก็นม 2.5 DL DL นี่เอาอีหยังวัด เดี๋ยวแม่น้อยจะให้เบิ่ง โอ้ย โทษที แม่น้อยซูนแฮงโพด นี่ค่ะ นี่ค่ะ DL นะคะ นี่คือมาตรวัดปริมาณนะคะ นี่คือ DL เบิดนี่สิเป็น 1.5 DL ตัวนี้จะเป็น 4 DL ค่ะ ตามสูตรเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะผสม แล้วเดี๋ยวก็จะเอาพิมพ์รังผึ้งออกมา แล้วก็จะเฮ็ดกินนะคะ ง่ายๆ เพราะว่าอันนี้เป็นโลคาร์บนะคะ โลคาร์โบไฮเดรตของคีโตค่ะ แม่น้อยสั่งมาไว้สำหรับไว้เฮ็ดกินโดยตรงเลยนะคะ เอาละ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ เอาละจ้ะ แม่น้อยกลับไปอุ่นเนยมาแล้วนะคะ อุ่นให้เนยละลายครับ คนให้เนยละลายค่ะ แม่น้อยบ่ได้อุ่นหลายปานใดเนาะ จากนั้นก็จะใส่ตามสูตรก็คือใส่นมนะคะ แม่น้อยจะเฮ็ด 200 กรัม ก็ต้องใส่นมประมาณ 5 เดซิเบล 5 DL อันนี้เต็มนี้สิ 5 พอดีนะคะ เต็มนี่คือ 5 ค่ะ นมจืดนะจ๊ะ เพราะว่าเฮ็ดเพื่อพ่อใหญ่นำ ให้พ่อใหญ่กินนำ ถ้าเราไม่ใส่เนยก็ใส่เป็นน้ำมันก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบต่างกัน แต่แม่น้อยว่าใส่เนยมันจะหอมนะคะ ส่วนตัวนี้คือแป้งค่ะ แป้งที่เราดูนะคะ จะออกสีเหลืองๆ แม่น้อยก็จะเฮ็ดครึ่งหนึ่ง ก็เทลงไปเลย แล้วก็คน แม่น้อยว่า ไฟเบอร์เวลามันถืกนมแล้ว มันจะฟูขึ้น ดังนั้นแม่น้อยต้องใส่นมเพิ่มแน่นอน เพราะว่าแม่น้อยบ่ได้ตวงแป้ง คนให้เข้ากันจ้ะ เพราะว่าไฟเบอร์เวลามันโดน ไฟเบอร์คือกากใยเนาะค่ะเนาะ เวลามันโดนของเหลว เนื้อมันก็จะฟูขึ้นนะคะ สูตรนี้จะบ่ได้ใส่น้ำตาล เพราะว่าเรากินกับแยมนะคะ เราจะใส่หมดเลยนมพอกระเทิน จึ๊บ ใส่หมดเลย เดี๋ยวคนไปให้เป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าไม่พอก็เติมแป้งนะคะ เดี๋ยวขอคนก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ มันจะเสียเวลาเนาะ ได้แล้วค่ะ ที่จริงในสูตรจะเขียนไว้ว่า แป้ง 100 กรัม เนยหรือน้ำมันก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เคิ่งมิล เคิ่ง DL เนาะ ต่อ 100 กรัม แต่ว่าพอเฮ็ดแล้ว ปรากฏว่าไฟเบอร์มันพองตัว เราต้องเพิ่มน้ำเอานะคะ ที่เป็นก้อนคือเนยที่มันยังบ่ละลายนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะทำต่อ เกลี่ยออก ตั้งพิมพ์ไปเลย แป๊บหนึ่ง แป้งเขายังเหลือนะคะ ยังทำได้อีกนะคะ ถึงสองครั้งนะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งนี่ก็ได้หลายอยู่ค่ะ แป้งแม่น้อยซื้อมา 98 โครนนะคะ เนี่ยค่ะ อู้ หยอดลงไปก็เป็น 10 กว่าแผ่นจ้า เดี๋ยวเราจะทำการหยอดเลย มาดูเนาะ แม่น้อยจะกินกับบลูเบอร์รี่ไซรัปนะคะ เป็นน้ำเชื่อมนะคะ บลูเบอร์รี่ เป็นน้ำเชื่อมบลูเบอร์รี่ ในส่วนนี้ก็ที่แม่น้อยกินก็คือเพราะว่าตัวนี้เป็น 0 องศาหมดเลยนะคะ เอาเป็น 0% หมดเนาะค่ะ กินได้บ่อ้วนนะคะ บ่มี มีเกลือแค่ 3 ค่ะ บ่แม่นโซเดียมเดี๋ยวก่อน ไฟเบอร์เป็นศูนย์น้ำตาลเป็นศูนย์คาร์โบไฮเดรตเป็นศูนย์ไม่แคร์โซเดียม โซเดียม 3%ก็คือผงชูรสค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ว่าสิเฮ็ด รังผึ้งบ่ได้กินดอกพี่น้อง พิมพ์รังผึ้งพัง เสียบปลั๊กบ่เข้า เฮ็ดเป็นแพนเค้กเอาก็ได้ บ่งอเนาะ แม่น้อยอุ้ยงมพิมพ์จนเมื่อยพี่น้องเมื่อกี้นี้ ไฟบ่เข้ามันเฒ่าหลาย เดี๋ยวแม่น้อยสิไปซื้อใหม่เครื่องเฮ็ดนะคะ รอให้กระทะร้อนแป๊บนึง เอาละจ้า รังผึ้งเป็นแพนเค้กก็ได้ ใส่จักหน่อยมันบางหลายก็จะเคี่ยวบ่ถืกแป้งเนาะพี่น้อง นี่ แล้วก็ทำเป็นรังผึ้งก็ได้นะจ๊ะ มาแล้วพี่น้องวัฟเฟิลแบบ แพนเค้ก เดี๋ยวแม่น้อยก็สิรอให้มันฟองขึ้นมา แล้วมันยุบลงไปเฮาก็สิกลับข้างนะคะ กลับข้างแล้วจ้า ได้เหมือนกัน ไม่งอไม่งอ ตักใส่จาน คนกินก็ยืนรออยู่พี่น้อย ใส่สองกระทะค่ะ โอ้ยเซ็งเนาะ วัฟเฟิลข่อยนี่ ก็เลยกลายเป็นแพนเค้กซ้ำเห็นบ่ แต่ว่าแป้งมันแซ่บแซ่บพี่น้อง พ่อใหญ่ผลนั่งกิน ซึกอยู่กึกกึกอยู่พุ่นทางพุ่น แป้งมันโอเคมากพ่อใหญ่ชอบว่าซั่น ข่อยก็เลยสิได้ทิ้งพิมพ์นี่ล่ะ คันบ่อันเกิดเหตุเสียบไฟบ่ขึ้นก็เลยสิบ่ได้ซื้อเครื่องใหม่พี่น้อง เดี๋ยวยังไม่ได้สิไปหาซื้อเครื่องวาฟเฟิลเครื่องใหม่เนาะ เดี๋ยวทำให้เสร็จแล้วแม่น้อยก็จะนั่งกิน ตอนนี้ให้พ่อใหญ่อิ่มซะก่อนนะคะ เรียบร้อยสำหรับของแม่น้อยที่จะกินนะคะ นี่เลย น้ำเชื่อมบลูเบอร์รี่บ่ได้กินวัฟเฟิลบ่ได้กินรังนกก็มากินพันคอกาหรือว่าแพนเค้กกันเนาะ เอาละ แค่นี้ก็อร่อยได้บ่วุ่นวายค่ะ กินโลดเนาะ น่าเจี๊ยะน่าเจี๊ยะดูสิ ฉ่ำๆ แป้งมันหอมหอมพี่น้องคือจังกิน ข้าวโพดเนี่ย อือหือ ฮ้อน หอม หอมบลูเบอร์รี่ พ่อใหญ่ว่า มันก็โอเคนะทำไมฉันกินได้น้อยจังวะสันเพิ่นว่า ทำไมฉันอิ่มเร็วแท้ปกติ ปกติถ้าเพิ่นกินขนมฮังผึ้งหรือว่าแพนเค้กเพิ่นสิกินหลายหลายเด้ บาดเพิ่นว่า เออ ก็เลยว่ามันเป็นไฟเบอร์ เธอเข้าใจบ่ มันก็จะเป็นแบบว่าเธอกินเข้าไปมันจะอิ่มไว เห็นบ่ ฉันกินข้าวซุมื้อฉันกินน้อยลงเลยว่ะ ดีดีดีว่าหั่น ฉันมัก มันแซ่บ มันหอม มันนุ่มเนาะ เพิ่นว่า คันเครื่องบ่พัง เฮาก็จะได้กินแบบกรอบๆ แซ่บๆ เออ เดี๋ยวฉันพาเธอไปซื้อ ก็เลยว่าบ่ต้องดอก มีขายอยู่ในห้างอยู่ มื้อใดไปเดี๋ยวฉันค่อยเอา ก็เลยเกือบ คันแม่นมันเสียบไฟเข้าก็สิบ่ได้ถิ่มดอกพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เฮ็ดแล้ว แม่ใหญ่น้อยก็เฮ็ดแล้วจนสูน จนพากันหิวเลยว่าเซาๆ ข้อยบ่ง้อมัน ข้อยเฮ็ดเป็นแพนเค้กก็ได้ ข้อยบ่ร่ำไร สูนเนาะ ถึงเวลากินแล้ว ผู้ลางคนก็จับจานขึ้นมาต้องแลก เพิ่นกิน แยมเกือบเบิด แยมสตรอเบอรี่ ฉันพอก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเธอจะไม่ได้กิน พ่อใหญ่น่ะสิห่วง ย่านแม่บ่ได้กิน มันเป็นอาหารฝรั่งหั่น แม่ว่า ฉันเฮ็ดสำหรับเฮาสองคน บ่ต้องย้านว่าบ่อิ่ม บ่ต้องย้านว่าฉันบ่ได้กิน ฉันได้กินแน่นอน อันนี้ในนี้เนี่ยบ่มีไขมัน บ่มีเกลือ บ่มีโซเดียม แต่ว่ามีคาร์โบไฮเดรต 45 กรัม น้ำตาล 45 กรัมค่ะ ในอันธรรมดา เอาจริงๆ ถ้าเฮาบ่ได้ไปรักษาสุขภาพแฮงปานนั้น เฮากินแบบปกติก็ได้ค่ะ แต่ว่าเฮานานๆ กินเทื่อนึงนะคะ บ่แม่นว่ากินทุกวัน แล้วก็บ่แม่นกินหลายน่ะนะคะ กินเพื่อหายอยากก็ได้เนี่ย แต่น้ำตาลตัวนี้ น้ำหวานตัวนี้หลังจากที่แม่น้อยชิม แม่น้อยว่า เหมือนกับเขาเฮ็ดกับหญ้าหวานนะคะ เพราะว่าความหวานของหญ้าหวาน มันจะหวานติดคอเฮานะคะ เหมือนชะเอมเทศ เหมือนยาแก้ไอ ยาชะเอมเทศที่เฮามาอมน่ะ มันจะหวานฉ่ำคอ หลายคนก็ถามว่าแม่น้อยกินอาหารจักคาบจั่งลดน้ำหนัก ปกติเช้าบ่กินอยู่แล้วนะคะ ถึงลดหรือบ่ลดก็ปกติเช้าบ่กิน อาหารรอบแรกเลย คาบแรกเลยก็สิอยู่ประมาณ 10 ถึงบ่าย 2 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2 เอาแต่สิหิวยามใด แต่ละมื้อบ่คือกัน คันมื้อใดกินหลายแล้ว แลงมาคันบ่หิว แม่น้อยก็จะกินเป็นธัญพืชบดต้มนะคะ กินเหมือนนมเท่านั้น เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปฝืนใจมันอดแฮงเด้อค่ะ แต่ว่าเฮาต้องเบิ่งว่า สังขารร่างกายเฮาหิวแฮงบ่ หรือหิวบ่แฮงจั่งซี้นะคะ เฮาบ่ไปฝืนแบบว่า กินให้มันเป็นความเคยชินหั้นนะ เฮาบ่ได้ไปฝืนสังขารให้มันรับรู้ว่า อ๋อ หิวบ่หิวกูก็ต้องกินจั่งซี้ บ่ค่ะ แต่ว่าเบาหวานนี่ เวลาหิว หิวอีหลีเด้พี่น้อง หิวอีหลี สั่นขึ้นมาสิเป็นลม ผู้ใดมาเว้าอิหยังอยู่ใกล้นี่ สิกัดหัวมันพู้นแหล้ว มึงจะไปไสก็ไปแล้ว กูหิว แซ่บ เห็นน้ำ ว่าสิเทน้ำเชื่อมใส่ ผัดลืมเบิ่งว่าหม่องนี้มันนองอยู่ ดีใจซื้อมากินแล้วพ่อใหญ่กินนำ แล้วพ่อใหญ่มัก ดีใจหม่องสิได้เครื่องเฮ็ดขนมใหม่พร้อมพี่น้อง คันบ่เฮ็ดเมนูนี่ คันเสียบปลั๊ก คันไฟบ่เข้าก็สิบ่ได้ของใหม่ แม่น้อยสิไปซื้อแบบหัวเดียวแหละ แต่ว่าจะเอาแบบ มันจะมีแบบร่องลึกกับร่องอันบางเนาะ เดี๋ยวแม่น้อยสิไปหาแบบร่องลึกๆ เพื่อเวลาเฮาอยากเฮ็ดขนมมันฮังผึ้งแบบใส่ไส้ ไส้ทะลักหั้นนะ เฮาก็จะได้เฮ็ดได้ คันร่องบางแบบนี้ อันนี้อันเก่ามันเป็นร่องบางพี่น้อง ใส่หลายก็บ่ได้ ใส่น้อยๆ อะ ถ้าใส่หลายมันก็ล้นออกมา เพราะว่าความจุของพิมพ์มันน่ะบ่ได้ ไปแล้วทั้งคลิปเฮ็ดทั้งคลิปกินมันสิยาวนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ จบด้วยเมนูสุขภาพอีกแล้วจ้า